ไอ้ยะใครโทรมาแล้ววะป่านนี้แล้ว เดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ครับใครครับนี่เอาน้องสาวเหรอ
เอ้าต้นเหรอ ว่าพื้นน้องมีไร
ว่าปื้อน้อง
ไอ้ยาจริง
ติดแล้วเว้ยเอาคอย
มาตามมาตาไม่ปื้อไม่ปื้อวางอยู่วางอยู่มาเลยมาเลยน้องมาเลย
แมสคอยขาดมุกไปขาดข้างละไอ้ยา เอาไปรับพารานะรับพารารับพารากับได้แล้วมั้งไข่ไก่น้ำปลาปลาปองน้ำมันกาวซ่านเขาแจกกรอบเม็ดอยู่ไอ้บายไปเลยไม่ต้องกลัว
มันทนไม่ไหวทนไม่ได้พี่บ่าวไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวทนไม่ได้พี่บ่าวไม่ไหวแล้วนอนไม่หลับทั้งคืนน้ำตาไหล
ไอ้ตุนตะกิดนะ ปวดเมื่อย
นอนไม่หลับทั้งคืนน้ำตาไหล
ไอ้ยะ ไม่ดูกา แล้วมันปั่นปืนละน้องสาวในลาวให้ผีฟังได้ไหมแล้วมันปั่นปืนละน้องสาวลาวให้ผีฟังได้ไหมว่ามันใสนี่มันไปติดตรงไหนนี่ในลาวถามลายผีฟังดิ
เขาหาว่าน้องยังไม่ช่วยตัวดำดำแถมยังจนเขาหาว่าน้องยังไม่ช่วยตัวดำดำแถมยังจนน้องเลยถามว่าที่ก้อนใส่ทนได้
เออ ไม่ช่วยก็ติดเนาะ เออ
น้องเลยถามว่าที่ก้อนใส่ทนได้
แล้วมันว่าปืนละทีเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็เสียใจแต่สุดท้าย้ชีวิตคอยชีวิตมา
โอ อันเลย ไม่ต้องบอกเลยมัน ก็ชอบเป็นธรรมดา
น้องเลยเป็นคนขาดคนมาเดินชุนน้ำตาไหล
การอุ่นนิดนิด ไอ้นายดูขาด
เลี้ยงดูให้อยู่บาย
เลี้ยงบายแล้วยังตับ
สุดท้ายเขามาหลอกฟัน
จัด ไอ้อย่าคิดมากน้องสาวเว้ยไอ้ขาดทุนนะไปแค่บางวัน แต่เราเข้มแข็งขึ้นมาคลัน อกหักอดีว่ารักไม่เป็นนะจ๊ะเสือผีเสือผีผีตุ้มมาบอก ไอ้นายดูกาดบอกแล้วว่าไอ้ว่างว่างนิดว่างนี้ ใส่กี่เข้มแล้ว ติดเข้มเลยก็ยังไม่รอดใช่ไหม เป็นไรต้องทำใจว่าไม่ปลื้อจังว่ามันไม่เห็นเป็นไรต้องทำใจว่าไม่ปลื้อจังว่ามันดีมันกันเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้น้องสาวดีมันกันทำให้น้องได้เรียนรู้นะจ๊ะ
มันคุ้มกันไหมล่ะพี่แลน้องลงทุนไปจังหู้มันคุ้มกันไหมล่ะพี่แลน้องลงทุนไปจังหู้แต่สุดท้าย
มัน อียะ โอ้โหเพื่อได้มั้ง
แม่ชามันหลอกเอาแน่
ขาดทุนไอ้นี่แหละมันแกเขาเรียกว่ารสชาติของชีวิตไอ้นี่แหละมันแกเขาเรียกว่ารสชาติของชีวิตมีตู้ปิดมีสมวังปิดบังได้นะน้องมีตู้ปิดมีสมวังปิดบังได้
จริงค่ะพี่บ่าวชีวิตน้องต้องผิดหวังอยู่โยไปไม่เคยสมหวังกับใครสักคนเดี้ย
จริง อุ้ยธรรมดา อุ ยนายดูเมื่อเลยฮะ
ว น้องเลยเป็นคนขาดทุนมาเดินชุน
อ้าววันแล้วนึกว่ามัน
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลอย่างเดียวนะไม่ใช่น้ำไหลไหลนะ
เลี้ยงดูให้อยู่บาย
เลย
สุดท้ายเขามาหลอกฟัน
อย่างนี้ลอกกันน่ากลัว ไอ้อย่าคิดมากน้องสาวเว้ยไอ้ขาดทุนมันไปแค่บางวัน ไอ้เราเข้มแข็งขึ้นมาคัน อกหักดีกว่ารักไม่เป็นอกหักเหลืองเล็กนะไอ้แน่น้องสาวว่าเพิ่งบอกให้พี่ฟัง
ว่าอ๋อ
โอ้ยยะ
อ๋อ
โอ้ยเสียงดีกว่า เพื่อดีใจเออ
เสียใจอะก็
เสียง
มันหลอกเอาเม็ดถุงยางมันหลอกเอาชาติส่วนยางรถยนต์ไก่ชนงัวจนมันหลอกเอาเม็ดนี่
ไม่เหลือเลย
มันหลอกเอาเม็ดชาติก็เลยมาเดินชุนชุนหัวมุนอยู่คนเดียว
ใจเย็นๆแต่น้องสาวเออ
ต้องเลยเป็นคนขาดทุน
เอายังไม่
มาเดินชุนน้ำตา
น้ำลายเหลืองเลย
ยังดูให้อยู่บ้านสุดท้ายเขามาหลอกกัน
ไอ้อยากคิดมากน้องสาวเออขาดทุนนี่มันเกือบทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ที่สังเกตไอ้เรากำแกล้งขึ้นมาคัน อกหักก็ยังรักไม่เป็น รักไม่เป็น
ก็เลยเป็นคนขาดทุนมาเดินชุนอยู่คนเดียว
เดินคนเดียวนะระวังให้ดีนะ
เขาทิ้งเราคงไม่เกี่ยวเราคนเดียวมาเดินได้อยู่ใส
อันเลยอันเลยอันเลยชีวิตเราก็แค่นี้เอ้ยไอ้มีทุกข์มีสุขก็ปนไป
ขาดหุ้นไม่ขาดใจ
วันไม่ต้องสดใสว่าเก่า ขาดหุ้นไม่ขาดใจ ถ้าไม่ให้มันใหญ่ว่าเก่า อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่แท้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของแท้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรักแม่ดีว่า แม่โค้งที่แหน่แม่โค้งไม่เคยลอกใครน้องแล้วเอาจงวนติดแล้วข้าวนอนในนั้นป่านี่เลย ดึกเลย อย่าแต่ไปเดินจุนๆอยู่ละ